สวัสดีครับ พบกับติวนอกโรงเรียน robroo Club Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำรายวิชาต่างๆ มาติวกันนะครับ มีแบบทดสอบรายวิชาต่างๆของนักศึกษา กศนระดับม.ต้นและม.ปลายนะครับ มาแบ่งปันกันในรูปของข้อสอบ ตัวเลือก นะครับ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาต่างๆมากขึ้น สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์และนำไปสอบได้คะแนนดีๆ วันนี้เป็นรายวิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันระดับม.ปลาย เป็นรายวิชาเลือกบังคับ จำนวน ยี่สิบ ข้อ เรามาดูกันเลยนะครับ หนึ่ง ถ้าประชาชนได้รับความเดือดร้อน จากไฟฟ้าขึ้นราคา ควรร้องเรียนต่อหน่วยงานใด ก กฟผ.หมายถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิต คนี่กฟผ.หมายถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คนี่กฟน.การไฟฟ้านคร นะครับ งอนี่กกพ.คณะกรรมการกำกับการพลังงาน ผู้ที่ดูแลเรื่อง ราคาค่าไฟขึ้นราคาค่าไฟลงนะครับผลประโยชน์ของประชาชนเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับไฟฟ้านี่ ก็คือหน่วยงานข้องอ คณะกรรมการกกพ.นะครับ ถ้าได้รับความเดือดร้อนจากค่าไฟขึ้นราคาก็ให้โรงเรียนต่อคณะกรรมการกกพ.นะครับข้ององู คณะกรรมการกำกับการพลังงาน ข้อสอง การดำเนินงานด้านใด ที่ต้องติดต่อ กฟผ.หรือกฟน.กชุมชนขอสร้างโรงไฟฟ้าจากขยะ ขอ ร้านค้าขอเพิ่มขนาด มิเตอร์ไฟฟ้า ค เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มขวางถนน งอนี่ ขอทุนผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ในโรงเรียน คือทั้งกขคงนี่มีสถานที่หน่วยงานที่ติดต่อทั้งนั้นนะครับ กนี่ขอสร้างโรงไฟฟ้านี่ ต้องติดต่อคณะกรรมการกกพ.คควายนี่ขอเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ติดต่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิต งอนี่ขอทุน ผลิตพลังงาน ต้องติดต่อ คณะกรรมการกำกับการพลังงาน แต่สิ่งที่ต้องติดต่อการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงกฟผหรือกฟนนั่นก็คือการขอเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าของร้านค้า ชุมชนร้านค้าเอกชน บ้านเรือนถ้าต้องการเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าให้ติดต่อ กฟผหรือกฟนนะครับ สาม การผลิตไฟฟ้าแบบ Clean Coal เทคโนโลยี หรือถ่านหินสะอาดเนี่ย ดำเนินการอย่างไร คำว่าถ่านหินสะอาดหรือ Clean Coal เทคโนโลยี เป็นโรงไฟฟ้าแบบหนึ่ง นะครับศัพท์นี้เขาดำเนินการยังไงคำว่าถ่านหินสะอาด ก่อน ใช้ถ่านหินคุณภาพสูง ขอ ใช้เครื่องกำจัดก๊าซพิษและฝุ่นจากโรงงาน คอนใช้ไอน้ำจากถ่านหินไปผลิตกระแสไฟ งอเนี่ยลดต้นทุน ผลิตเพื่อลดค่าไฟ คำว่า Clean Coal เทคโนโลยีหรือโรงงานไฟฟ้าถ่านหินสะอาดนี่ใช้กิจกรรมในข้อขอดำเนินงาน ก็คือเขาจะมีเครื่องกำจัดก๊าซพิษและฝุ่นจากโรงงานก่อนจะปล่อยออกไปนะครับข้อขอไข่ ข้อสี่ เชื้อเพลิงฟอสซิล ที่นำมาผลิตไฟฟ้า ชนิดใด ที่มีต้นทุนสูงที่สุด ก ก๊าซธรรมชาติ ขอนี่ถ่านหิน คอน้ำมันเตา งอน้ำมันดีเซล เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงฟอสซิลก็คือเชื้อเพลิงที่เกิดจาก สารชีวภาพหรือสารอินทรีย์จากสิ่งมีชีวิตพืชสัตว์ที่ตายหมกหมมอยู่ใต้พื้นผิวโลกเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี แล้วก็อัดดุถูกอัดด้วยเปลือกโลกและความร้อนจากใต้ผิวโลกทำให้กลายเป็นเชื้อเพลิงขึ้นมา พวกนี้เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมดเลยครับก๊าซธรรมชาติถ่านหินน้ำมันเตาน้ำมันดีเซล ทั้งสี่อย่างนี้นำมาผลิตไฟฟ้าได้ทั้งหมด แต่ต้นทุนที่สูงที่สุดถ้าเอามาผลิตไฟฟ้าในต้นทุนสูงสุดก็คือน้ำมันดีเซล เนี่ยถ้าเอาน้ำมันดีเซลมาผลิตไฟฟ้านี่ค่าไฟจะสูงต้นทุนจะสูง ข้อห้า ข้อดีของการ ใช้พลังงานทดแทน มาผลิตไฟฟ้าคืออะไร ก ไม่สร้างมลพิษสิ่งแวดล้อม ขอราคาถูก คอมีอยู่ทุกพื้นที่ในประเทศ งอใช้เทคโนโลยี ต้นทุนต่ำ พลังงานทดแทนที่เขาส่งเสริมให้นำมาใช้ในการผลิตไฟมีข้อดีในข้อกอนะครับ ก็คือพลังงานทดแทนนี่จะไม่สร้างมลพิษสิ่งแวดล้อม พลังงานทดแทนนะครับเช่นแสงอาทิตย์ลมพลังน้ำ นะครับคือมาทดแทนพลังงานฟอสซิลนั่นเอง คำว่าพลังงานทดแทนก็คือสิ่งที่นำมาผลิตไฟแทนการใช้พลังงานฟอสซิล ข้อหก สาเหตุที่ทำให้การ ใช้พลังงานลม ผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย มีน้อยเพราะอะไรก ความสม่ำเสมอของลมนี่ต่ำคือเร็วมั่งช้ามั่ง ขอความยาวนานของกระแสลมมีน้อยแทนที่พัดสองชั่วโมงก็พัดเพียงหนึ่งชั่วโมงนะ ข้อนี่ความเร็วของกระแสลมต่ำ นะครับเมื่อความเร็วต่ำไม่ซ้ำก็ไม่มีแรงที่จะไปหมุนพัดกังหันลม มาผลิตไฟฟ้า งอหรือพื้นที่เหมาะสมในการติดตั้งกังหันลมมีน้อย สาเหตุที่ โรงงานผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมในประเทศไทยมีน้อยนะครับ สาเหตุมาจากข้อคอ ความเร็วของกระแสลมในประเทศไทยนี่ต่ำ โดยเฉลี่ยความเร็วในกระแสลม มันต้องมีค่าตั้งแต่ ห้า จุดห้า ขึ้นไป ของเมืองไทยนี่มีกระแสลมเท่ากับ สามจุดห้า ถึง ห้า ความเร็วของกระแสลมต่ำไม่ คือเมื่อความเร็วกระแสลมต่ำนี่แรงที่จะไม่หมุนกังหัน ลมผลิตไฟฟ้าก็อาจจะต่ำด้วย ข้อเจ็ด จุดอ่อนของการผลิตไฟฟ้าชีวมวล ในประเทศไทยคืออะไร การผลิตไฟฟ้าชีวชีวมวลก็คือการผลิตจาก เศษวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น นะครับเช่นซังข้าว กากข้าวโพดกากปาล์ม นะครับ ขยะทั้งหลายทั้งปวง ในเมืองไทยนี้มีการ ทำโรงไฟฟ้าชีวมวลน้อยนะครับเพราะอะไรก็ เพราะเพิ่มมลพิษสิ่งแวดล้อม ขอ ปริมาณวัตถุดิบไม่คงที่ ขนส่งลำบาก คอนี่ผลิตกระแสไฟได้น้อย งอ การควบคุมคุณภาพทำได้ยาก จุดอ่อนของโรงงานไฟฟ้าชีวภาพในประเทศไทยคือก็ขอ ปริมาณวัตถุดิบไม่คงที่ขนส่งก็ลำบาก ขนส่งเศษขยะเศษวัสดุจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งขนส่งยาก ก็ต้องใช้ปริมาณเยอะ และปริมาณวัตถุดิบก็ไม่คงที่พอเลยหน้านาไปสั่งข้าวก็ไม่มี พอเลยหน้าอ้อยไปนะครับจานอ้อยก็ไม่มี ข้อแปด ถ้านักศึกษา จะซื้อแผงเซลล์ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เซลล์ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เขาเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์ ถ้านักศึกษาจะซื้อแผงเซลล์โซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้ในบ้าน เพื่อผลิตไฟฟ้า ควรคำนึงถึงอะไรเป็นสิ่ง สิ่งแรก ก็ ความเข้มของแสงอาทิตย์ ขอ จำนวนวันที่ได้รับแสงอาทิตย์ คอสถานที่โล่งสำหรับติดตั้งแผง งอประเภทและชนิดของแผง ความเข้มของแสงอาทิตย์จำนวนวันได้รับแสงอาทิตย์คำตอบที่ถูกต้องนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแผงมาติดตั้ง ต้องดูว่าบ้านเรามีสถานที่โล่งสำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หรือเปล่าเพราะแผงโซลาร์เซลล์นี่ต้อง ตั้งในที่โล่งได้รับแสงอาทิตย์ ทั้งวันไม่มีอะไรบดบัง ต้องพิจารณาข้อคอก่อน ข้อเก้า การทำโครงการผลิตไฟฟ้าใช้ในครัวเรือน ในชุมชน สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาคืออะไร ก องค์ความรู้ในการดำเนินงาน ขอวัตถุดิบทรัพยากรที่เป็นเชื้อเพลิง คอหนึ่งงบประมาณในการดำเนินงาน งอจำนวนกระแสไฟฟ้าที่จะได้รับ การที่จะทำโครงการผลิต ไฟฟ้าในชุมชนหรือในครัวเรือน สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาก็คือมีวัตถุดิบที่จะเป็นเชื้อเพลิงหรือไม่ วัตถุดิบที่จะเป็นเชื้อเพลิงในท้องถิ่นแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน บางแห่งก็ใช้ซังข้าวได้ บางแห่งก็ใช้กากอ้อยแล้วแต่อาชีพแล้วแต่ชุมชนนั้นผลิตอะไรอะไรมาก บางแห่งก็ใช้มูลสัตว์มาเป็น ก๊าซชีวภาพนั้นก็ขอต้องพิจารณาวัตถุดิบและทรัพยากรที่จะเป็นเชื้อเพลิงก่อน ข้อสิบ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานอะไร ที่ต้นทุนต่ำสุด กพลังน้ำ ขอ พลังลม คอแสงอาทิตย์ งอถ่านหิน การผลิตไฟฟ้าในโลกนี้นะครับที่ต้นทุนต่ำสุดก็คือใช้ถ่านหิน ต้นทุนเพียง หน่วยละ หน่วยละประมาณหนึ่งบาทหนึ่งบาทสองบาท ถ้าพลังน้ำนี่หน่วยละสี่ห้าบาทแสงอาทิตย์นี่จะแพงกว่าเพื่อน งั้นต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนี่ถูกที่สุดนะครับ แต่ สร้างมลพิษมาก และใช้ถ่านหินเปลือง นะครับ ข้อสิบเอ็ด เงินเพิ่มค่ารับซื้อไฟฟ้า มีจุดมุ่งหมายอย่างไร นี่ในวงการไฟฟ้าจะมีในวงการไฟฟ้ามันจะมีคำว่าเงินเพิ่ม ค่ารับซื้อไฟฟ้า มีความหมายหรือมีจุดมุ่งหมายอย่างไร ก ลดต้นทุนการผลิตไฟ ขอ สร้างแรงจูงใจ ให้ผลิตไฟ จากพลังลมและแสงอาทิตย์ ค ลดภาระค่าไฟแก่ผู้บริโภค ง โครงการจัดหาไฟฟ้าเพิ่มของกฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เงินเพิ่มค่ารับซื้อไฟฟ้านี่มีจุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อสร้างแรงจูงใจ ให้เอกชนนี่ผลิตไฟฟ้าจากพลังลมและพลังแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้น นะครับเขาจะมีเงินเพิ่มให้ นี่กกคณะกรรมการกำกับการพลังงานเป็นผู้กำหนด ว่าเอกชนรายใดที่ผลิต ไฟฟ้าสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าจากลมสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ซึ่งต้นทุนจะสูง นะครับ เมื่อต้นทุนสูงเวลารับซื้อไฟนี่ก็จะรับซื้อเพิ่มส่วนต่างให้นะครับปกติถ้ารับซื้อไฟจากโรงงาน ที่ใช้น้ำมันหรือใช้ฟอสซิล หน่วยละสองบาท จะรับซื้อจาก โรงงานที่ผลิตจากพลังลมและแสงอาทิตย์นี่เพิ่มมาอีกหนึ่งบาทห้าสิบเป็นต้น นะครับไอ้หนึ่งบาทห้าสิบที่เพิ่มขึ้นเขาเรียกเงินเพิ่มค่ารับซื้อไฟฟ้า จะมีระยะเวลาอยู่ว่าจะเพิ่มให้สิบปี หรือยี่สิบปีนะครับเขาจะมีรายละเอียด สิบสอง สิ่งแวดล้อมด้านใด ได้รับผลกระทบจากโรงงานผลิตไฟฟ้าน้อยที่สุด คือในการผลิตไฟฟ้า แต่ละแห่งนะครับ ไม่ว่าผลิตไฟฟ้าจากพลังงาน ฟอสซิลหรือผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กอากาศ ขอน้ำ คอเสียง งอดิน โรงงานไฟฟ้าโดยเฉพาะโรงงานผลิตไฟฟ้าจากพลังงานฟอสซิล จะปล่อยก๊าซพิษลงในอากาศไปในอากาศ จะปล่อยน้ำลงใน แหล่งน้ำลำคลองน้ำเสียเพราะในการผลิตไฟฟ้านี่ จะมีใส่เติมสารเคมีลงไปในน้ำ ในน้ำที่รักษาความเย็นของเครื่องจักร เสียงก็จะดัง เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่ได้รับผลกระทบก็มีอากาศน้ำเสียงแต่ดินนี่น้อยนะครับ ดินนี่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นดินนี่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด สิบสาม การทำ อี ไอ เอ อี ไอ เอ ก็คือ ผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อม และการทำ อี เอช ไอ เอ อี เอช ไอ เอ ก็คือการวิเคราะห์ ผลกระทบที่มีต่อ H ก็คือ Healthy สุขภาพ วิเคราะห์ผลกระทบที่มีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมและสังคม นั่น อี ไอ เอ นี่เฉพาะสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติ แต่ถ้า อี เอช ไอ เอ นี่ จะวิเคราะห์ผลกระทบของโรงงาน ของโครงการต่างๆที่มีต่อสุขภาพต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม อันนี้รัฐธรรมนูญกำหนดว่าโครงการอะไรที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าโครงการสร้างเขื่อนโครงการสร้างโรงไฟฟ้าต้องมีการทำ อี ไอ เอ หรือ อี เอช ไอ เอ ก็คือวิเคราะห์ผลกระทบ นั่นเองนะครับ การทำ อี ไอ เอ และ อี เอช ไอ เอ มีเป้าหมายอย่างไร กให้ประชาชนยอมรับการสร้างโรงไฟฟ้า ขอ สร้างความสมดุล ระหว่างการพัฒนา กับการรักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ค วางแผนแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ง ประเมินผลกระทบของโรงงาน ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม อี ไอ เอ ถามว่ามีเป้าหมายอย่างไรนะครับ เป้าหมายคือการทำ อี ไอ เอ นี่มีเป้าหมายก็คือข้อขอไข่ ที่กฎหมายกำหนดให้ให้วิเคราะห์ผลกระทบก็เพราะต้องการสร้างความสมดุลระหว่างการพัฒนากับการรักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมให้สมดุลกัน ไม่ใช่สร้างโรงงานเศรษฐกิจดีแต่ สิ่งแวดล้อมถูกทำลายดินน้ำถูกทำลายอากาศถูกทำลายประชาชนเป็นโรคเสียสุขภาพ ก็ต้องเอาเงินมารักษา เอาเงินภาษีที่ได้จากโรงงานไฟฟ้ามารักษาประชาชนอีก นั้นต้องสร้างความสมดุลกันจึง คือ พัฒนาความเจริญก็ได้นะครับ ความเจริญทางเศรษฐกิจก็ได้และ สุขภาพการรักประชาชนก็ไม่เสียไป จึงต้องทำ อี ไอ เอ หรือ อี เอช ไอ เอ ทำอย่างไรก็ทำแบบข้องอนะครับ ข้องอนี่ไม่ใช่จุดหมายหรือเป้าหมายแต่เป็นขั้นตอนการทำก็คือวิเคราะห์และประเมินผลกระทบของโรงงานต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมนี่ขั้นตอนการทำ ส่วนข้อขอนี่เป้าหมายนะครับ สิบสี่ อุปกรณ์ที่จะตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ ในบ้าน เมื่อไฟไหลเกินหรือไฟรั่วคืออะไร กสวิตช์กับสะพานไฟ ขอฟิวส์กับเบรกเกอร์ คอแอมแปร์กับโวลต์ งอสะพานไฟกับเต้าเสียบ ภายในบ้านจะต้องติดตั้งวงจรตัดไฟฟ้าอัตโนมัติ ป้องกันไฟรั่วไฟดูด หรือไฟไหลเกินอุปกรณ์ที่ตัดไฟฟ้าเมื่อไฟไหลเกินหรือไฟรั่วก็คือฟิวส์กับเบรกเกอร์ก็ขอ สิบห้า ถ้าอยากรู้ว่าในบ้านเราแหละ ควรใช้ฟิวส์ที่สะพานไฟขนาดกี่แอมป์ต้องคิดอย่างไร คือใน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 แต่ละบ้านเนี่ยจะมีฟิวส์อยู่จุดหนึ่งอยู่ที่สะพานไฟ ฟิวส์นี่จะละลายเมื่อมีกระแสไฟช็อตหรือกระแสไฟไหลเกินเข้าไปในบ้าน นี่เราจะรู้ยังไงว่าบ้านเราต้องใช้ฟิวส์ขนาดกี่แอมป์ฟิวส์มันมีตั้งแต่ขนาด ห้าแอมป์จนถึงสามสิบห้าแอมป์ ห้าสิบแอมป์ วิธีหาว่าฟิวส์ของเรานี่ควรใช้ขนาดกี่แอมป์ก็คือเอา ข้อคอควายนะครับ กอไก่นี่เอาสองร้อยยี่สิบหารด้วยกำลังวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีวัตต์สูงสุด สองร้อยยี่สิบก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นค่าความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้า นี่ ว่าความต่างศักย์ระหว่าง นิวตรอนนะครับโปรตอนอิเล็กตรอนพวกนู้นนะครับเขาเรียกสองร้อยยี่สิบโวลต์ตั้งหารด้วย กำลังวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่มีวัตต์สูงสุด ก็ขอ ค่ารวมวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้น หารด้วยสองร้อยยี่สิบ คอ สองร้อยยี่สิบหารด้วยวัตต์รวม ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้น งอนี่สองร้อยยี่สิบคูณ วัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีวัตต์สูงสุด อันนี้เป็น เทคนิคที่ต้องปฏิบัตินะครับ คำตอบที่ถูกก็คือการดูว่าฟิวส์ เราควรใช้ฟิวส์กี่แอมป์ในบ้าน ดูจากข้อขอไข่นะครับ ค่ารวมวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้น ถ้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าสามชิ้นก็ไปดูนะครับว่า พัดลมนี่ใช้ไฟกี่วัตต์ ตู้เย็นใช้ไฟกี่วัตต์ เครื่องซักผ้าใช้ไฟกี่วัตต์และก็เอาวัตต์ทั้งสามตัวนี่มารวมกัน ถ้าสมมุติว่าพัดลมใช้ไฟร้อยวัตต์ ตู้เย็นใช้ไฟร้อยวัตต์เครื่องซักผ้าใช้ไฟร้อยวัตต์รวมแล้วสามตัวสามร้อยวัตต์ก็สามร้อยวัตต์ตั้ง หารด้วยสองร้อยยี่สิบนะครับก็จะรู้ว่าใช้ไฟคำตอบที่ได้ก็คือค่าของแอมแปร์นะครับค่าของฟิวส์ ที่ที่จะที่ต้องซื้อมาติดตั้ง ข้อสิบหก พฤติกรรมใด เป็นการใช้อุปกรณ์ วงจรไฟฟ้าที่ปลอดภัย อุปกรณ์วงจรไฟฟ้าก็ได้แก่ฟิวส์ปลั๊กเสียบเต้าเสียบ นะสวิตช์เบรกเกอร์สายไฟเขาเรียกอุปกรณ์วงจรไฟฟ้านะครับพวกนั้น พฤติกรรมต่อไปนี้พฤติกรรมใดที่ใช้อุปกรณ์วงจรไฟฟ้าแบบปลอดภัยก ใช้สวิตช์ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่เช่น แอร์ ใช้สวิตช์กับ แอร์ ขอใช้ปลั๊กเสียบหลายตัวกับเต้ารับอันเดียว คอใช้เบรกเกอร์แทนสวิตช์ กับเครื่องทำน้ำอุ่น งอใช้ลวดแทนฟิวส์ ในสะพานไฟ ข้อกอก็ไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะสวิตช์นี่รับไฟกำลังไฟได้ไม่มาก รับไฟได้ไม่กี่วัตต์นะครับ ทีนี้ถ้าไปติดตั้งกับ เอ เอ ใช้กำลังไฟเป็นหมื่นวัตต์คือ เก้าพัน วัตต์ นะครับ หลายหลายหลายวัตต์อยู่นะครับก็ก็จะทำให้สวิตช์ไหม้ได้ ใช้ปลั๊กเสียบหลายตัวนะครับกับไอ้ปลั๊กตัวเมียหรือเต้ารับอันเดียวนี่ ก็จะทำให้ เต้าเสียบหรือเต้ารับไหม้ได้นะครับไฟเข้าไปเยอะ ข้องอใช้ลวดแทนฟิวส์ในสะพานไฟนี่ไฟไหม้ได้นะครับเพราะว่าเวลาไฟเหลือเกินหรือไฟช็อต นะครับลวดจะไม่ละลายไฟไหม้บ้านได้ข้อคอนี่ถูกต้องนะครับใช้เบรกเกอร์แทนสวิตช์กับเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะเครื่องทำน้ำอุ่นนี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่กินไฟเยอะใช้ไฟเยอะ ต้องใช้เบรกเกอร์แทนสวิตช์ ข้อคอ ข้อสิบเจ็ด การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนาน มีลักษณะอย่างไร ก สายขั้ว ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัว ต่อเรียงกันไปคือเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวมันจะมีสายออกมาสองเส้นคือสายบวกกับสายลบ นะครับ ก็สายสองสายเขาเรียกสายขั้ว ขอสายทุกขั้วของเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ละตัวหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัว เชื่อมต่อกับสายไฟ จากแหล่งกำเนิดไฟเดี๋ยวต่อกับสายกลาง คอต่อเรียงกันบางตัว กับ สายแหล่งกำเนิดไฟไปบางตัว คือบางตัวนี่ก็ต่อเรียงแต่บางตัวก็ต่อตรงกับแหล่งสายกำเนิดไฟ งอถ้าเครื่องไฟฟ้าตัวใดชำรุด เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นไม่ทำงาน นั้นถ้าถามว่าต่อแบบขนานคือต่อแบบใดก็ต่อแบบขนานคือการต่อกระแสไฟฟ้าในบ้านวงจรก็วงจรไฟฟ้าในบ้าน มีสามแบบ คือแบบขนาน แบบอนุกรม และแบบผสม แบบอนุกรมก็คือ สายของ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่หนึ่งต่อกับเครื่องสายของตัวใช้ไฟฟ้าตัวที่สอง สายของตัวไฟฟ้าตัวที่สองต่อกับสายไฟฟ้าตัวที่สามและไปต่อเข้าแหล่งจ่ายไฟทีเดียว อันนั้นแบบอนุกรมต่อเรียงกันไปต่อเนื่องกันไปจากเครื่องไฟไฟฟ้าแต่ละตัว ต่อแบบขนานก็คือแบบข้อขอนะครับ สายของทุกตัวนี่จะเข้าสายไฟกลางหมด สายของไฟของเครื่องใช้แต่ละชิ้น ทั้งส่วนทั้งสองสายจะเข้า สายไฟกลางคือสายจากแหล่งกำเนิดไฟ เรียกต่อแบบขนานสิบตัวแต่ละทั้งสิบตัวก็ต่อกับสายไฟกลางหมดต่อแบบขนาน ที่ถ้าข้อคอนี่เขาเรียกกันต่อแบบผสม นะครับก็คือเรียงกันบ้างแล้วก็ต่อ ตรงกับแหล่งไฟมั่งเนี่ยเขาเรียกว่า แบบผสม นะครับ ข้องอนี่เป็นข้อเสียของการต่อแบบอนุกรม นี่ถ้าต่อเครื่องที่หนึ่งต่อเครื่องที่สองเครื่องที่สองต่อเครื่องที่สามถ้าเครื่องตัวหนึ่งตัวใดชำรุดนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่เหลือจะไม่ทำงาน คำตอบของการต่อแบบขนานก็คือข้อขอไข่ นะครับสายของทุกขั้วของเครื่องใช้ ทุกตัวเนี่ยเชื่อมต่อกับสายกลางหมด ข้อสิบแปด การต่อวงจรไฟฟ้าในบ้านเรือนส่วนใหญ่ใช้วงจรแบบใด กแบบขนาน ขแบบอนุกรม คแบบผสม งหรือแบบแยกส่วน คำตอบที่ถูกต้องก็คือบ้านเรือนส่วนใหญ่จะต่อแบบกอไก่ แบบขนาน แบบขนานคือสายของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัวจะต่อกับสายตรง กับกับสายกลางหมด สายกลางคือสายจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ข้อสิบเก้า ประเทศไทย ใช้กระแสไฟฟ้าที่มีลักษณะอย่างไร นี่กระแสไฟในประเทศไทยมีลักษณะอย่างไรก็ เก้าสิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ ขอหนึ่งร้อยโวลต์หนึ่งร้อยเฮิรตซ์ คอนี่หนึ่งร้อยสิบโวลต์ ห้าสิบเฮิรตซ์ งอนี่สองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ คำว่าโวลต์นี่เขาเรียกว่าค่าต่างศักย์ของไฟฟ้า ค่าต่างค่าต่างระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอน ค่าต่างศักย์เขาเรียกนะครับ คำว่าเฮิร์ตนี่เป็นคลื่น ความถี่ ความถี่ของกระแสไฟ นะครับถ้าห้าสิบเฮิร์ตก็คือจะขึ้นลงจะเคลื่อนที่ ห้าสิบครั้งต่อหนึ่งนาทีต่อห้าสิบครั้ง ต่อหนึ่งนาทีเขาเรียกห้าสิบเฮิร์ต นี่คลื่นความเคลื่อนไหวของไฟของกระแสไฟห้าสิบเฮิร์ตห้าสิบครั้งต่อนาที นะครับ ถ้าสองร้อยโวลต์นี่คือความต่างศักย์คำตอบที่ถูกคือไฟฟ้าของประเทศไทยมีลักษณะในข้องอ สองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์ นี่ประเทศไทยใช้สองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ถ้าสิงคโปร์ญี่ปุ่นจะใช้หนึ่งร้อยสิบโวลต์ ข้อยี่สิบ เหตุใดเครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น ซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่กินไฟเยอะ ใช้กำลังไฟเยอะ พวกนี้ทำไมต้องติดตั้งสายดิน ก็ถ้าไฟรั่วไฟจะลงดินไม่เป็นอันตรายต่อตัวคน คือไม่ดูดคน เพราะถ้าไฟรั่วแล้วไม่มีสายดินนี่คนไปสัมผัสเครื่องซักผ้า นะครับไฟก็จะไหลจากเครื่องซักผ้าเพราะไฟรั่วไฟรั่วในเครื่องซักผ้าที่เป็นโลหะเวลาคนไปถูกโลหะหรือถูกเครื่องซักผ้าเนี่ยไฟก็จะวิ่งเข้าสู่ตัวคน ลงดินเป็นอันตรายก็เรียกไฟช็อตไฟดูดตายได้ แต่ถ้ามีสายดินไฟจะรั่วลงดินเนี่ยไม่ดูดคนไม่รั่วเข้าคน ขอช่วยให้อุปกรณ์ทำงานเต็มประสิทธิภาพ คอหรือเป็นการช่วยประหยัดไฟ งอไม่ให้แย่งกระแสไฟจากอุปกรณ์อื่นๆเหตุผลที่ต้องใช้สายดิน ก็คือข้อกอไก่ถ้าไฟรั่วลงดินจะไม่เป็นอันตรายต่อลงดิน ลงดินแทนไม่ลงคนข้อกอไก่นะครับ ครบแล้วนะครับยี่สิบข้อ ขอได้มี ความสุขในการเรียนรู้นะครับและขอขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมา ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ และยังมีอีกชุดเป็นตอนสุดท้ายตอนที่สาม นะครับขอทุกคนนะครับประสบผลสำเร็จในการเรียน นำความรู้ที่ได้จากงานติวไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับและแล้วก็มีคะแนนสอบสูงๆสวัสดีครับ